สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราไปดูข่าวทางฝั่งลีกลาลิก้าสเปนครับสโมสรเจ้าบุญทุ่ม สโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียครับพร้อมจ่ายเงินหนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อคว้าตัวราฟินญาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนี้โอ และแนวรุกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องโดยสื่อทั้งในและนอกสเปนครับระบุว่าราฟินญาได้รับข้อสนใจจากหลายสโมสร และแถมจะมีโอกาสย้ายทีมสูงมากครับเนื่องจากว่าบาร์เซโลนานั้นมีปัญหาทางด้านการเงินและก็ฟอร์มของนักเตะอาจจะดู drop ๆอาจจะเล่นไม่ค่อยดีไปบ้างในช่วงซัมเมอร์นี้ และล่าสุดครับสื่อสปอร์ตรายงานว่าสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียครับพร้อมเสนอให้ทีมอันซูกาน่าครับถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรและคาดว่ามีแนวโน้มที่